สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบของเกม Enlisted นะครับ เริ่มต้นมานะครับ มันจะให้เราเลือก แคมเปญนะ จะมี Battle of Moscow หรือ Invasion of Normandy นะครับ จะเลือกฝั่งไหนก็ได้นะฮะไม่มีผลนะครับ เราสามารถเปลี่ยนกลับได้ทุกเมื่อนะครับ จะเล่นฝั่งไหนก่อนก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะฮะ ทีนี้ผมจะเข้าไปมอสโกนะครับ พอเข้ามามันก็จะพาเรามาหน้า ฝ่ายที่สู้กันอยู่ในสมรภูมิฝั่งนี้นะครับ จะเป็นฝั่ง Ally พันธมิตรก็จะเป็นของ สหภาพโซเวียตนะฮะ ส่วนฝ่ายตรงข้ามก็จะเป็นเยอรมันนะครับ ซึ่งหน่วย ที่มีอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ละฝั่งนะครับ ก็แต่ละสมรภูมินะฮะฝั่งนอร์มังดีกับฝั่งนี้ก็จะต่างกันนะครับ ในหนึ่งหน่วยเนี่ย จะมี ทหาร ต่างกันนะ อันนี้ผมเล่นโซเวียตไปหน่อยนึงแล้วนะครับ ก็เลยมี หน่วยรบไม่เท่ากัน ของฝ่ายโซเวียตเริ่มต้นมาให้มา 5 คนนะครับ ของหน่วยแรก หมู่แรกนะฮะ ประกอบตอนนี้มันตันที่ 5/6 นะครับ ใส่ได้ทั้งหมด 6 คน แต่ผมมีแค่ 5 ผมใส่แค่ 5 เพราะว่าทหาร trooper เนี่ยฮะ ผมไม่มีเลย ครับไม่มีสำรองไว้เลย วิธีจะหาก็คือต้องเข้าไปที่โลจิสติกกันที่เดี๋ยวผมอธิบายหน้านี้ก่อนเนาะ พอเราถ้าสมมติเรา เข้าผิดมาต้องการจะกลับไปสมรภูมิเก่าก็กดตรงนี้ฮะ switch campaign แค่นี้ฮะ แล้วก็จะกลับไปเลือก อีกสมรภูมิหนึ่งได้นะครับ ระบบเกมนี้ค่อนข้างจะลึกหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็คล้ายๆกับ War Thunder คือเล่นวิจัยปลดล็อกนะครับ เนี่ยมันจะมีแคมเปญนะครับ แคมเปญนี้จะนับดูตรงนี้ก็ได้ฮะเลเวล2 Battle of Moscow นะฮะฝ่ายโซเวียตเลเวล2ถ้าผมเปลี่ยนเป็นเยอรมัน นะครับเยอรมันผมยังเป็นเลเวล1อยู่นะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเลยนะฮะ วิธีจะปลดล็อกหน่วยรบอื่นๆก็คือนะครับเล่นฝ่ายไหนให้มากๆนะครับแต่ละสมรภูมิ ฝั่งนอร์มังดีกับฝั่งนี้แยกกันนะครับทุกฝ่ายแยกกันหมดเลยนะครับ แคมเปญของโซเวียตนะฮะ พอเล่นเลเวล2ก็จะปลดล็อกหน่วยนี้มานะฮะ เล่นไปเรื่อยๆก็จะปลดล็อก คือโซเวียตเนี่ยมันปลดล็อกรถถังมาโซเวียตกับเยอรมันนะฝั่งสมรภูมิมอสโกเขาปลดล็อก หน่วยรถถังมาให้อยู่แล้วนะครับ จะต่างจากฝั่งนอร์มังดีนะครับที่ต้องเล่นได้เลเวล3ก่อนถึงจะปลดล็อกรถถังนะครับ แต่ว่าเลเวล4นี่ปลดล็อกเครื่องบินเหมือนกันนะครับ เล่น โซเวียตไปเรื่อยๆมันก็จะปลดไปเรื่อยๆนะฮะจะมีเนี่ยมีอุปกรณ์ด้วยนะ PTRD นะครับ ถ้าเล่นถึงเลเวล11ก็ PTB 34เนาะ เล่นจนสุดก็จะปลดอุปกรณ์ใหม่มาเรื่อยๆนะครับ วิธีการ เอาหมู่ใหม่ใส่หลังจากที่เราได้มาคือกดตรงนี้นะครับ ถ้าเราปลดล็อกมาเราก็จะสามารถ ลากมาแทนหน่วยเก่าได้เลยนะครับ ซึ่ง เราสามารถเอาหน่วยยานเกราะหรือเครื่องบินได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถเอา เครื่องบินกับรถถังไปด้วยกันได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยพอดียังไม่เคยลองเนาะ พอใส่เสร็จแล้วก็กดโอเคพอใส่เสร็จแล้วกดโอเคเลยนะครับ ซึ่งแต่ละหน่วยเนี่ยฮะมันจะมี สมาชิกเห็นไหมครับจะมี จำนวนจำกัดของทหาร สายนั้นอยู่นะครับ นี่ครับเนาะ ถ้าจะเป็นทหาร trooper นะครับทหาร trooper จะใช้ได้แค่เฉพาะไรเฟิลนะฮะสังเกตดูที่เขาถือนะครับไรเฟิลล้วนๆ Mosin Nagant เนาะ นะ Mosin นะครับ อย่างของ infantry ตัวนี้ฮะจะเป็นไรเฟิลล้วนๆเลยนะครับเราสามารถกดเข้าไปที่ตัวเขาได้นะครับ เพื่อดูอุปกรณ์ที่เขาใส่อยู่ นะ ครับ นี่ผมจะมี Molotov เหลือในคลังอีก4นะครับแล้วก็ไดนาไมต์เหลืออีก1ที่ยังไม่ได้เอาใส่ให้ทหารนะครับ เราสามารถดูได้ว่าตัวไหนยังไม่มี นี่ครับตัวนี้ยังไม่มี nade นะครับผมกดเข้าไปแล้วก็เอา Molotov ใส่เขา เสร็จแล้วกด กลับไปเลยนะครับก็จะมี Molotov แหละ ระบบเกมนี้มัน จะมีทั้งอัปเกรดทั้งหน่วยนะครับแล้วก็อัปเกรด คนเฉพาะคนนี้นะครับ คือ perk นะฮะ perk คือเฉพาะคน นะครับ ถ้าเราเล่นเลเวลนะครับตรงนี้เขาถึงเขาก็จะ มีให้เรา เลือกมันจะสุ่มขึ้นมา3ช่องจะมีความสามารถต่างๆให้เราเลือกได้แค่ความสามารถเดียวแล้วมันก็จะลงมาอยู่ตรงนี้ฮะ เนาะตัวนี้ผมอัพไปแล้วนะครับเป็นหนึ่งก็เลยได้ตัวนี้มานะครับตัวนี้ยังไม่อัพเลยนะสังเกตได้ แล้วก็นี่ครับจะมีขีดด้านหน้านะครับหรือดาวตัวนี้นะฮะ มันคือเลเวลของทหาร นะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่าจะอธิบายยังไงนะผมอธิบายประมาณนี้ ยศทหาร นะครับ3ขีด ก็จะมี3ดาว1ขีดก็จะมีดาวเดียวนะครับ ตัวนี้ผม เราสามารถเอาทหาร 1 ขีดหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่เวลเต็มแล้วนะครับ เวลเต็มนะครับ เราไป ฝึกร่วมกันแล้วก็แลกเป็นทหาร ที่ ยศสูงขึ้นกว่าเดิมได้โดยที่ไปที่ Academy นะครับ Academy นะครับ มันก็จะมี สายทหารแยกออกมานะครับ ว่าเรามีทหาร Trooper กี่ตัวแล้วนะครับ Sniper กี่ตัวพลรถถังกี่คน Assault กี่คนนะครับ เราก็เลือกทหารที่เวลเต็มที่เราเอาไปปั้นไว้นะฮะเวลเต็ม 3 คนเอามาใส่ช่องนะครับ เสร็จแล้วกด train ตรงนี้นะฮะมันจะมีขึ้นมาหลังจากเราใส่แค่ 2 ตัวมันก็ขึ้นแล้วครับ มันก็จะ train ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ หรือจะ กด ใช้เงินนะครับเงินเหรียญตัว E นะฮะ แลกออกมาเลยก็ได้ ถ้า ทหารยศสูง ทหารยศสูงครับอย่างสัก 3 ตัวรวมกันก็น่าจะใช้เวลา แลกนานนานกว่า 5 นาทีนะครับถ้าทหาร 1 ขีดเนี่ย3คนเนี่ยประมาณ5 นาที ก็จะได้เป็นทหาร 2 หรือ 3 ขีดออกมาให้เรานะครับ 1 ตัวนะ แล้วก็ วิธีการที่เราจะได้ทหาร ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ คือ นี่ครับ มุมขวาบนนะ จะมีการ์ดอยู่นะมีการ์ดปืนกับการ์ดคน นะครับ มันจะมีการ์ดปืนก็จะมี 3 สี การ์ดคนก็จะมี 3 สีนะฮะทองแดงเงินแล้วก็ทองนะครับ วิธีการได้ส่วนใหญ่จะเป็นนี่ครับ Battle Tasks นะฮะ ทำภารกิจประจำวัน ตรงนี้ก็จะมีปลดล็อกภารกิจประจำวันก็จะได้การ์ดพวกนี้มานะครับ ทองแดงบ้างเงินบ้างทองบ้างเนาะเสร็จแล้วไปที่ถ้าเรามีตอนนี้ผมมี ปืนนะครับการ์ดปืนสีเงินอยู่ 2 อัน นะครับ สามารถสุ่มปืนได้ที่โลจิสติก นะครับปืนจะมีบอกอยู่ว่า ใช้การ์ด อันไหนในการแลก นะครับ อุปกรณ์ อาวุธ ผมสามารถ สุ่ม ปืน Mosin 9 M91 ธรรมดากับ Mosin M91 แบบ sniper นะครับติด scope ผมสามารถเลือกสุ่มออกมา ซึ่งการที่เรากดไปกดครั้งเดียวติดเลยนะครับ อย่าไปลองกดนะฮะ ถ้าเราไม่ชัวร์เรา ไม่ชัวร์คุณภาพปืนเดี๋ยวผมบอกเนาะ ผมอธิบายตรงนี้ก่อน ถ้าเราเลือกได้แล้ว เรากดเข้าไปคลิกเดียวครับ มันจะสุ่มคุณภาพปืนออกมานะฮะ1ดาว2ดาว3ดาว4ดาวก็ว่าไปเนาะ มันจะสุ่มคุณภาพปืนออกมาไม่ได้กดแล้ว มันมีคุณภาพเดียวนะครับ ปืนเกมนี้แต่งไม่ได้ครับ แต่ว่าอัปเกรดได้นะ แล้วก็ กลับไปที่โลจิสติกนะครับ นอกจากมีปืนมี คนนะครับ คนที่จะสุ่ม ใช้การ์ดคนนะครับ ก็เหมือนเดิมอันแรกคือ สุ่มตั้งแต่เนี่ย Assault มันจะมีบอกนะครับ เรามีเมาส์ไปวางไว้นะครับ มันจะมีบอกว่าสุ่ม Assault 1-5 นะครับ นี่คือคุณภาพที่ผมบอกนะฮะ คุณภาพ 1-5 จะมีสุ่ม ใช้การ์ดทองแดง นะครับ การ์ดคนทองแดงสุ่มได้ Assault Sniper พลรถถังหรือ ทหารราบทั่วไปนะฮะ คุณภาพ 1-5 อันนี้ก็เหมือนกัน 2-5 นะฮะ ใช้การ์ดเงิน 2-5 2-5 2-5 Sniper 2-5 Assault 2-5 นะครับ แต่ปืนไม่มีบอกนะครับว่าคุณภาพเท่าไหร่ แต่ว่าผมเคยเห็นคนสุ่มได้4นะฮะ นี่จะเป็นอุปกรณ์ครับ ใช้การ์ดปืนในการ ซื้อแลกมานะฮะไม่มีคุณภาพนะครับ มีแค่คุณภาพมาตรฐานเดียวนะฮะ เอาการ์ดมาแลกแล้วเอาไปเลย small backpack กับ grenade pouch เนี่ยต้องรอวิจัยก่อนจะใส่ได้นะฮะ กดซื้อไปก็ยังใส่ไม่ได้นะครับ มี molotov มี tool มี med kit พวกนี้ที่ใช้บ่อยๆ small armor ตัวนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ต้องรอวิจัยก่อนนะ นี่ครับวิธีวิจัยก็คือ อันนี้เป็นวิจัยของหมู่เฉพาะหมู่เลยนะครับ คือ buff จากพวกนี้ครับ พวกนี้จะ ได้กับทหารทุกคนที่อยู่ในหมู่นั้นเลยครับที่ประจำอยู่ในหมู่นั้น นะครับ ก็ นะครับอย่างถ้าเป็นสายสีแดงเนี่ยก็จะมี rank 2 trooper ตัวนี้จะเป็นปลดล็อกช่องใส่ปืนพกนะแต่ไม่เห็นมีปืนพกขายนะ มีแต่ให้สุ่มออกมาแต่ไม่มีปืนพกขาย ก็ที่ผมบอกตอนคลิปรถถังนะฮะที่ พลรถถังผมไม่มีปืนพกใส่อะเพราะว่ามันไม่มีให้ซื้อนะครับ ระบบอัปเกรด ก็ลองไปศึกษาดูนะผมยังไม่มั่นใจเรื่องระบบอัปเกรดเท่าไหร่แต่ที่รู้ๆคือ เนี่ยครับวิจัย ถ้าวิจัยตัวอย่างนี้ หน่วย sniper เนี่ย ที่ผมเลือกเนี่ย คือหน่วยนี้มันเป็นหน่วยที่มี sniper เนาะต้องดูจากตรงนี้นะ เนี่ย กดไปที่หน่วยแล้วก็จะมีด้านบนเนาะที่มันบอกว่าจะใส่ trooper ได้2คน sniper ได้2คนในหน่วยนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหน่วย infantry เนี่ยผมจะใส่ได้แต่ trooper 5คน นะครับเดี๋ยว ผมเปลี่ยนไปสมรภูมิอเมริกาเอ้ยนอร์มันดีเนาะเพราะว่าผมเล่นฝ่ายนั้นไม่เยอะ ในอเมริกาผมเนี่ย ผมมี trooper ได้สูงสุด7ตอนนี้ผมใส่ครบ7แล้วแต่ประกอบไปด้วย trooper 6กับวิศวกรอีกหนึ่ง นะเพราะว่าผมปลดล็อก ผมวิจัย เนี่ยผมวิจัยวิศวกรมานะผมก็เลยใส่วิศวกรได้1คน ผมเลยใส่วิศวกรได้1คนในหน่วยของทหารราบนะครับ ส่วนหมู่ที่2ผมเนี่ยผมเอา หน่วยที่เน้นวิศวกรมาแทนหน่วย sniper เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ sniper เลยผมเอาใส่ sniper ออกแล้วก็ เอาวิศวกรมาใส่แทน หน่วยนี้ เป็นหน่วยที่เน้น วิศวกร โดยใส่อัปเกรดเขาเนี่ย จะนะครับบวก 1 Engineer to Squad ก็คือถ้าผม วิจัยตัวนี้ไปนะผมจะสามารถ เพิ่มจาก 1/1 ของวิศวกร ตัวนี้จะเป็น 1/2 คือผมสามารถเอาทหารที่เป็นสายวิศวกรมาใส่เพิ่มอีกหนึ่ง ได้นะครับ แต่ ของ ด้านหน้าเนี่ย กระสุน trooper เนี่ยจะเป็น 3/4 เหมือนเดิม พอจะเป็นภาพออกเนาะ คือจะเป็น 3/4 เหมือนเดิม แต่จะเป็นทับ4เหมือนเดิม นะฮะแต่ว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นทับ2โดยผมจะสามารถมีทหารในหมู่เนี้ย4คนเท่าเดิมแต่ถ้าผมวิจัยวิศวกรเพิ่มผมจะเอาวิศวกรมาใส่เพิ่มได้คือจะกลายเป็นวิศวกร2แล้วก็ trooper 2นะครับ โอเค ซึ่งแต่ละหน่วยเนี่ยสามารถวิจัยได้เพิ่มจำนวนคนได้เรื่อยๆนะ สูงสุดนี่มีวิศวกร3คนเลย4คนทั้งหมู่อาจจะ เพิ่ม maximum คนได้อีกอาจจะเป็น5คนหรือเปล่า แต่ที่ผมวิจัยมา อ๋อเพิ่มไปอีกเยอะเลยเนี่ย นี่ผมวิจัยผมข้ามวิศวกรผมเน้นวิศวกรแค่คนเดียวแต่ว่าผมเน้นสายวิจัย AA นะครับปืน AA ผมสามารถสร้าง AA ได้ ผมสามารถถ้าผมวิจัยไปอีกผมสามารถสร้างปืนต่อต้านรถถังได้นะ Bomber ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรอาจจะเป็น ผมไม่แน่ใจระหว่าง bomber พลวางระเบิดหรือมันหมายความว่า เรียก artillery ลงแต่อาจจะหมายถึงพลวางระเบิดก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นพลวิทยุ น่าจะ นั่นแหละผมก็ยังไม่ชัวร์เพราะผมยังเล่นไม่ถึงอันนี้เป็นของพลทหารราบผมวิจัยลงมา เรื่อยๆนะผมก็จะสามารถ ปลด พล gunner นี่น่าจะเป็นปืนกลเบาเนาะปืนกลเบาที่มันแบบ ปืนบาร์อะไรประมาณนี้ M1913 ที่มันใส่ใช้สายพานกระสุนนะครับประมาณนั้นคิดว่านะ โอเคสำหรับระบบของทหารราบก็ประมาณนี้ พลรถถังเนี่ยผม คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นรถถังเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมลงไปเล่นทหารราบมากกว่า ตอนนี้จะเป็น airborne กองพันที่93ใช่ไหมอ๋อ505เนาะ505อันนี้นะครับแล้วก็ปืนนะครับเรื่องปืน มันจะมีสายจำกัดนะครับ เห็นไหมว่าอันเนี้ยเป็นพล trooper นะครับ มุมซ้ายบนเนี่ยมันเขียนว่า trooper ผมไม่สามารถที่จะใช้ปืนกล submachine gun ได้เลยนะ ผมจะใช้ได้แค่เฉพาะไรเฟิลอัตโนมัติหรือ bolt action เท่านั้น นะครับ ดังนั้นการที่ผมจะใช้ปืน submachine gun ได้ ผมจะต้องวิจัย อัปเกรดให้ได้พล Assault ด้านล่างสุดเนี่ยครับ Assault มาผมถึงจะได้ทหารที่ Assault ได้มัน เอาทหาร Assault มาใส่ได้หนึ่งตัว เพื่อให้เขาใช้ปืนกล นะครับ เนี่ยครับระบบมันก็จะซับซ้อนนิดนึงนะต้องนั่งทำความเข้าใจตอนแรกผมไปไม่เป็นเลย แล้วก็ทหารที่เราสุ่มได้นะครับเขาจะมีปืนติดตัวหรืออุปกรณ์มาให้ อย่างผมสุ่มได้ Engineer ใช่ไหมเขาจะได้ค้อนมา 1 อันกับ ปืน Lee Enfield มา 1 กระบอกติดตัวเข้ามาด้วยหลังจากที่เราสุ่มได้นะครับ ถ้าเป็น Assault ก็จะได้ปืน Grease Gun นะฮะ Grease Gun มา แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาได้ระเบิดกับ med kit มาด้วยไหม น่าจะไม่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ รถถังนะครับ เราต้อง ถึงเลเวล10นะครับ ถึงเลเวล10ถึงจะปลดล็อกรถถังใหม่ๆอันนี้เครื่องบินก็จะมีแค่ 2 รุ่น แต่เหมือนจะมีอีกหน่วย เครื่องบินอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นP51 นะครับ เดี๋ยวผมไปดูนะแคมเปญของ ฝ่ายนอร์มังดีอเมริกา นะครับวิจัยไปเรื่อยๆ จะมีหน่วยปืนไฟนะ มาถึงเลเวล7ก็จะปลดล็อก M1 Garand นะครับ นะครับรถถังเลเวล10วิจัยไปก็เนี่ยเลเวล18 นะครับ ได้ หน่วยที่ใช้ P51 นะครับ นะยาว เนาะ เบื้องต้นระบบก็มีประมาณนี้ ระบบอัปเกรด Logistic Academy ตอนแรกผมก็งงมากแล้วคือ5อะไรเยอะแยะ 5อะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรอีกไหม เดี๋ยวผมนึกก่อนนะ อ๋อระบบการจุดเกิดนะครับ จุดเกิด เนี่ยวิศวกรที่ผม พูดไปในอันนี้ใช่ไหม ในคลิปทหารราบเนาะว่ามันสามารถสร้างรีเลย์จุดเกิดได้นะครับ รีเลย์จุดเกิดได้ จุดเกิดนอกจากเราจะเกิดที่รีเลย์กับจุดที่มันกำหนดให้แล้วเราสามารถเกิดกับเพื่อนได้นะครับ แต่ต้องเป็นเพื่อนที่ ร่วม join squad นะครับ ด้านมุมขวาล่างนะฮะมันจะมี เราสามารถ add เพื่อนแล้วก็เอาเพื่อนมาร่วมจอยทีมได้สูงสุด 4 คนนะครับ เพื่อน 4 คน เราสามารถเลือกเกิดกับเพื่อนได้ 4 คน ถ้าเพื่อนเราไม่ได้อยู่ในสถานะกำลังยิงต่อสู้หรือ ตายนะครับ ถ้าเพื่อนไม่ได้อยู่ในสถานะยิงต่อสู้หรือตายเราถ้าเราแตกนะฮะเราสามารถ เลือกเพื่อนแล้วก็ เลือกกดที่เพื่อนในแผนที่ก่อนนะ แล้วค่อยกดเลือก squad ที่จะเอาลงเล่นไปเกิดกับเพื่อนได้นะครับ โอเคครับผม ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย มีนี่เรื่องการจอยเรื่องเข้าเกม ตรงนี้นะครับมุมขวาล่างเหนือ squad นะฮะจะมี join add any team นะครับตัวนี้คือถ้าเราติ๊กไว้ก็คือมันจะสุ่มระหว่างสองฝั่งครับ เยอรมันกับอันเนี้ยมันจะสุ่ม เยอรมันกับอเมริกามันจะสุ่มให้เราไป เกิดเล่นฝั่งไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเอาติ๊กออกก็คือเราจะ เกิดเฉพาะฝั่งที่เราเลือกไว้หน้านี้ครับ ถ้าเราเลือกอเมริกาเรากด start แล้วเราไม่ได้ติ๊กตรงนี้ก็คือเราจะเป็นอเมริกานะถ้าเราเลือก เยอรมันแล้วไม่ได้ติ๊กตรงนี้ก็จะเป็นเยอรมันแต่ถ้าเรา จะเลือกอเมริกาหรือเยอรมันก็แล้วแต่ถ้าเราติ๊กไว้มันก็จะสุ่ม <laughs> เกิดฝั่งนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปจริงๆแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ